ปีศาจในจักรวาล Starboy Story SBS 1 ถึง SBS 5 เพื่อนๆเคยเจอตัวไหนบ้างลองไปดูกันเลย ตัวที่ 1
เชิบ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 หมาเกิบบักนัดตำนานหมาปีศาจที่ถูกสับปะรดทุ่มตายเพราะดันไปกัดรองเท้าของเจ้านายเข้าใครที่เจอมันมีทางรอดทางเดียวคือต้องยื่นรองเท้าให้มันกัดไม่อย่างนั้นคุณก็คือสิ่งที่มันจะกัดแทนในสวนสับปะรดอันเงียบสงบมีเจ้าหมาตัวหนึ่งเฝ้าสวนอยู่ทุกเช้ามันเป็นหมาพันธุ์ไทยตัวเล็กๆขนสีน้ำตาลอ่อนหน้าที่ของมันคือการเฝ้าระวังผู้บุกรุกแต่ใครจะไปรู้ว่าผู้ที่มันเฝ้ามองไม่ใช่ขโมยแต่เป็นรองเท้าแตะเจ้าหมาตัวนี้มีนิสัยแปลกๆมันชอบกัดรองเท้าไปทั่วไม่ว่าจะวางไว้ตรงไหนข้างประตูใต้โต๊ะหรือแม้แต่กระทั่งหัวบันไดถ้ามีรองเท้าแตะที่ไหนมันก็จะงับแล้วแทะแทะแทะไม่เหลือชิ้นดีจนวันหนึ่งเจ้านายเดินมาเห็นรองเท้าแตะทุกคู่พังยับเยินเขานิ่งแล้วตะโกนออกมาว่าไอ้หมาเวรด้วยความโกรธสุดขีดเจ้านายคว้าสับปะรดลูกเบ้อเร่อแล้วขว้างใส่เจ้าหมาสุดแรงเกิดเปรี้ยงหมาน้อยล้มลงแล้วไม่มีเสียงเห่าอีกต่อไปคืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์เจ้าหมาน้อยนอนแน่นิ่งใต้ต้นสับปะรดหายใจโรยรินไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของมันไม่ได้ไปไหนเลยทันใดนั้นลมแรงพัดมาอย่างไม่มีสาเหตุดวงตาของมันลืมขึ้นอีกครั้งแสงแดงวูบวาบขึ้นขนของมันกลายเป็นน้ำสับปะรดสีเหลืองอ๋อยตัวของมันบิดเบี้ยวกลายเป็นรองเท้าแตะพร้อมกับสายรัดรองเท้าที่กลายเป็นหางของมันมันคือหมาเกิบบักนัดทุกคืนเดือนหงายปีศาจตัวนี้จะออกอาละวาดไล่กัดรองเท้าทุกคู่ในหมู่บ้านไม่มีใครรอดไม่มีใครเร็วพอมันมาไวมากแล้วก่อนที่มันจะมานั้นมันจะมีเสียงมาก่อนเสมอดังขึ้นว่าเจิบเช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 ิบหมาเกิบบักนัดตำนานเล่าว่าหากคืนไหนพระจันทร์เต็มดวงแล้วคุณได้ยินเสียงเชิบเชิบเชิบให้รีบถอดรองเท้าวางไว้หน้าบ้านเพราะถ้ามันไม่ได้กัดรองเท้าแล้วก็มันจะหันไปกัดคุณแทน
ตัวที่ 2
จวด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 ตะกวดหัวโพงตำนานตะกวดชอบเพลงรถแห่ใครชอบเปิดเพลงเผื่อแผ่มันจะตามไปฟังทุกที่ตายไปเลยได้ทีกลายเป็นปีศาจตะกวดหัวลำโพงย้อนกลับไปในอดีตหากมีงานรื่นเริงหรือบ้านไหนเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ไอ้ตะกวดตัวนี้มันจะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยืนโยกอยู่หน้าลำโพงทุกทีวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านจ้างรถแห่เปิดเพลงซิ่งไปเล่นที่วัดเพราะมีงานบุญระหว่างทางไอ้ตะกวดได้ยินเสียงเลยรีบวิ่งเข้าไปฟังแต่ดันพลาดพลั้งหลุดไปกลางถนนซะงั้นโดนรถแห่จะไปงานบุญพุ่งชนดับคาที่ด้วยใจรักของมันเลยได้ทีแปลงกายเป็นปีศาจหัวลำโพงหากวันใดที่หมู่บ้านเงียบสงบเกินไปมันจะปรากฏตัวออกมาสร้างเสียงระดับภัยพิบัติให้กับชาวบ้านฟังทั้งวันทั้งคืนช่วงแรกชาวบ้านก็ต่างพากันหวาดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้นานวันไปชักรำคาญเริ่มกลดาสดุดีบ้างก็ตะโกนร้องด้วยความเป็นห่วงระวังตัวไว้เถอะมึงบ้างก็ไล่ให้ไปหาบุพการีเปิดดังขนาดนี้ไม่ไปเปิดให้พ่อให้แม่มึงฟังหรือไงแต่ก็ไม่มีใครจับมันได้เพราะมันมักจะวิ่งไปไปมาๆด้วยความเร็วสูงหากใครเดินช้าๆหน่อยมันก็จะตามไล่จี้แถมเปิดเพลงดังๆกรอกหูอีกทีทางรอดที่ดีคือตะโกนสดุดีให้พี่ๆเขาจับไปไวๆ
ตัวที่
ตอกแตกตอกแตกตอกแตกลอกแลกควายหลอกเลี้ยว เขาว่ากันว่าถ้าใครได้ยินเสียงตอกแตกตอกแตกกลางแยกเปลี่ยวตอนดึกๆให้รีบจอดรถแล้วรีบสวดมนต์ทันที เพราะมันคือเสียงกีบควายติดไฟเลี้ยวกำลังจะมาตอกแตกตอกแตกควายหลอกเลี้ยวตำนานปีศาจควายบั้นท้ายติดไฟเลี้ยว มันจะปรากฏตัวทุกครั้งตามแยกเปลี่ยว หากผู้ใดขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยว มันจะออกมาพร้อมจิกหงุดเงี้ยว ลงโทษอย่างสาสม ไอ้ทองดำควายบ้านๆของตาเกิดถูกเลี้ยงแบบเปิดกินหญ้ากลางทุ่งอยู่ใกล้ถนนใหญ่ มันเป็นควายไทยเป็นที่รักในหมู่เด็กๆ ซึ่งตกเย็นเด็กๆก็จะวิ่งเล่นและมากอดไอ้ทองดำเป็นประจำ บ้างก็ปีนหลังมันเล่น มันไม่เคยดุใคร มีแต่หางสะบัดเพราะคันแมลง ตาเกิดมักจะนำมันมาผูกหลักพักกินหญ้าแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่เช้า แล้วตกเย็นจึงจะกลับมาพากลับบ้าน วันดีคืนดีมีงานประจำปีที่วัดตาเกิดไปตามนัดกินเลี้ยงเมามายจนลืมไปว่านี่มันก็3 ทุ่มเข้าไปแล้ว ต้องรีบกลับไปเอาไอ้ทองดำกลับบ้าน เมื่อไปถึงไอ้ทองดำก็หงุดหงิดใหญ่โตตาเกิดจึงรีบเข้าไปโอแล้วพากลับบ้านทันที ควายก็รีบ คนก็รีบกำลังจะข้ามถนนไปอีกฟากเห็นรถบรรทุกโตวิ่งมาด้วยความเร็ว แต่ตาเกิดเห็นว่ามันกำลังจะขับตรงไปไม่ได้เลี้ยวมาทางตน จึงพาทั้งควายทั้งคนรีบข้ามถนนไป ทันใดนั้นรถบรรทุกเปลี่ยนใจหักเลี้ยวซ้ายมาซะงั้นตาเกิดร้องลั่นทำไมมึงไม่เปิดไฟเลี้ยว ทั้งคนกับควายกระเด็นกระดอนนอนแน่นิ่ง จิตสุดท้ายทั้งคู่มีแต่ความโกรธเกรี้ยวกำเนิดปีศาจควายติดไฟเลี้ยว เฝ้าสี่แยกในทันใด ปีศาจควายไทยลักษณะตัวดำเงาเขายาวร่างกายกำยำตาแดงฉานกีบเท้าติดไฟ มีชายชราตัวเล็กผอมเขายาวขาวตาแดงฉานคอยกำกับดูแลเจ้าควายตัวนั้นอยู่ หากผู้ใดสัญจรมาในยามวิกาลขับรถวิ่งผ่านไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยว มันจะต้องโดนปีศาจควายหลอกเลี้ยวเล่นงาน เริ่มต้นมันจะได้ยินเสียงตอกแตกตอกแตกพร้อมกับรถบรรทุกคันใหญ่ยักษ์สีดำขับแซงไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นรถบรรทุกคันนั้นจะเบรกและหันกลับมา เมื่อเข้าไปใกล้มันก็จะเห็นกับปีศาจควายหลอกเลี้ยวขวางทางอยู่ สีหน้าแววตาของตาเกิดและไอ้ดำโกรธเกรี้ยวทันใดนั้นมันจะพุ่งเข้าใส่ในทันที ทางรอดทางเดียวคือจอดรถแล้วลงมาเอาหัวโขกไฟเลี้ยวพร้อมตะโกนดังๆว่าผมจะไม่หลอกเลี้ยวอีกแล้วครับท่าน
ตัวที่สี่
แอบอบแอบอบแอบอบกบหูผึ่งปีศาจกบชอบแอบหลบตามที่ลับคอยแอบจับเสียงซุบซิบนินทาถ้าใครเริ่มกลดามันจะรีบกระโดดเข้ามาห้ามปรามในทันใดตำนานเล่าว่าที่หมู่บ้านริมหนองอีก๋อยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ายามค่ำคืนถ้าใครตั้งวงซุบซิบนินทาชาวบ้านแล้วก็ในที่ลับตาคนจะมีเสียงประหลาดแอบอบแอบอบลอยมาตามลมแล้วจู่ๆก็จะมีกบหูผึ่งโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเจ้ากบหูผึ่งนั้นไม่ใช่กบธรรมดาแต่มันคือกบปีศาจที่มีหูใหญ่ยาวราวกับกระด้งสีตัวเขียวอมม่วงตาโตโปนห้อยและที่น่ากลัวที่สุดก็คือหูมันไวเหลือเกินมันฟังเสียงได้ไกลถึง7ทุ่งนา8หลังคาเรือนยิ่งเสียงกระซิบเสียงเมาส์เสียงนินทามันยิ่งฟังชัดแจ๋วชาวบ้านเล่าว่ามันชอบแอบหลบอยู่ตามซอกไม้ซอกหญ้า หลังกองฟางหรือใต้ถุนเรือน ยิ่งใครชอบตั้งวงเมาใต้ถุนบ้าน มันจะนั่งฟังเงียบๆไม่ให้รู้ตัว แต่ถ้าเมื่อไรที่เสียงนั้นกลายเป็นเสียงด่า เตรียมตัวเจอดีกันได้เลย อย่างเรื่องที่เกิดกับยายจวงกับตามี กินข้าวหมักกันอยู่ดีๆ ก็ลุกด่ากันซะงั้น ยายจวงเดิมเป็นคนปากจัดก็ด่าตามีผัวตัวแสบ ไอ้แก่ตัณหากลับ แกยังไม่ลืมอีช้อยชู้รักเก่าแกอีกเหรอ ด้านตามีก็ตวาดลั่นหมู่บ้าน หุบปากไปเลยยายแก่หนังเหี่ยว แต่ทั้งคู่ไม่ทันด่ากันต่อ ก็มีตัวประหลาดบางอย่างกระโดดลงหลังคา สังกะสีดังโครม พอทั้งคู่เงยหน้าขึ้นไปมองบนหลังคา ก็ได้เจอกับอสูรกายกบหูผึ่งหน้าตาน่ากลัวกำลังจ้องมองเขาทั้งคู่อยู่ เจ้ากบหูผึ่งจะไม่ทน มันกระโดดลงมาดังตุบแล้วร้องเสียงดังว่า หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงมันดังฉันทนฟังไม่ไหว แล้วมันก็จะยื่นหูใหญ่ยาวเข้ามาใกล้ๆทำท่าเหมือนจะตีด้วยหูให้ตกใจเล่น บางคนที่ด่าหนักมากเล่ากันว่าถูกหูมันฟาดเขาให้หน้าชาไป3 วัน ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเลยตั้งกฎลับกันไว้ว่าจะนินทาก็ให้นินทากันเบาๆ มีเด็กๆหลายคนแอบเอาหูแตะพื้นตอนกลางคืนหวังว่าจะได้ยินเสียงอบๆแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครเคยได้ยินมันชัดๆ มีแต่เงากับเสียงและหูยาวๆที่ยืดออกมาในความมืดกบหูผึ่งได้ยินหมดแล้วนะจะบอกให้
ตัวที่ 5
โหลโหลโหลโมโหโทรศัพท์ตำนานปีศาจแมลงสาบสมาร์ทโฟน ใครชอบตะโกนบอกรักผ่านโทรศัพท์ต้องโดนมันจับทำโทษ เพราะมันเป็นแมลงสาบโสดๆที่ชอบโกรธเมื่อเห็นคนรักกัน จุดเริ่มต้นมันเกิดจากข้างถังขยะหน้าร้านบะหมี่ มีแมลงสาบแสนดีกำลังเดินป้วนเปี้ยนไปมา สักพักมีชายหนุ่มเดินก้าวขากำลังจะเข้ามาในร้าน หน้าตาดูสำราญเพราะกำลังวิดีโอคอลกับแฟนสาว เสียงเจี๊ยวจ้าวบอกรักกันดังลั่น เดินไปไม่หันดูทางมัวมองแต่โทรศัพท์ดันเผลอเหยียบดำหมับอะไรใต้เท้า เจ้าแมลงสุดซวยโดนเหยียบเข้ากลางหลัง แต่ไอ้หนุ่มดันหัวเราะชอบใจ แถมเอามือถือส่องลงไปให้แฟนสาวดู ด้านแมลงสาบนอนคุดคู้ใกล้ตาย อธิษฐานก่อนสิ้นใจ ขอจองเวรไอ้พวกคู่รักนักโทรกำเนิดปีศาจจอมโมโหโทรสาบคู่รักคู่ไหนชอบออกไปวิดีโอคอลกันกลางดึก เขาจะรู้สึกคันหู พอหยิบโทรศัพท์เข้ามาดูก็กลายเป็นปีศาจโทรศัพท์ไปซะงั้น หนักสุดมีคู่รักที่กำลังวิดีโอคอลสักพักแฟนสาวในหน้าจอเปลี่ยนเป็นหน้าแมลงสาบเฉยเลย แถมมันยังกางปีกบินพับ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 ไล่ตาม ทางรอดไม่ยากนั่งคออยู่บ้านแค่นั้นก็พอ
เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างคอมเมนต์ไว้ให้ฟังหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดซับต้นตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะจ๊ะ